สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้ไข ระบบ อิมโม นะครับรถ Mazda2 นะครับ ลูกค้ามีกุญแจที่ใช้งานประจำอยู่ทุกวันนะครับ รีโมท กดเปิดกดปิดนะครับทำงานได้ปกติทุกอย่างนะครับ แต่ปัญหาที่เจออยู่ในตอนนี้นะครับ เสียบกุญแจนะครับ ไปที่เบ้าสตาร์ท บิดกุญแจ on หน้าปัดรถนะครับ สังเกตนะครับ ไฟรูปรถรูปแม่กุญแจกระพริบนะครับ แล้วก็จะมีไฟ โฮนะครับกระพริบทางมุมขวาเรือนไมล์นะครับ แล้วก็เวลาบิดสตาร์ทนะครับ เงียบนะครับ ไม่มีเสียงไดสตาร์ททำงานนะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ผมได้ทำการใช้เครื่อง สแกนปัญหานะครับ วิเคราะห์ปัญหาในตัวรถนะครับ ว่ามี อะไรชิ้นส่วนไหนระบบไหนมีปัญหานะครับ ก็มีโค้ดสีแดงขึ้น ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวจะทำการหาสาเหตุนะครับ แล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ เสร็จแล้วจะมาทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนอะไหล่นะครับ ที่เสียหายนะครับ ที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนระบบใหม่ทั้งหมดนะครับ ไม่มีข้อผิดพลาดนะครับ เช็คโค้ดอีกรอบนะครับ ปกตินะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจครับ on หน้าปัดรถนะครับ สังเกตนะครับ รูปรถรูปแม่กุญแจนะครับ ไฟโฮมุมขวาจอก็ดับลงนะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานในปกตินะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Mazda มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ มีสัญลักษณ์รูปรถรูปแม่กุญแจกระพริบรัวๆนะครับ ไฟโฮกระพริบทางมุมขวาจอนะครับ รถบิดสตาร์ทเงียบนะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่นะครับ 0826166655 ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ